อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong อ่าผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันเช้าของวันที่สิบแปดครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ เมื่อนี้ ขอโทษครับ อขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ที่อยู่ทั้งต่างประเทศครับ บ่ว่าสิเป็นลาวเขมร เกาหลีใต้ ไต้หวัน แล้วก็หลายๆประเทศครับนะขอขอบคุณหลายๆ พ่อใหญ่เปียกก็บ่คิดว่า เอฟ ซี สิอยู่ต่างประเทศหลายปานนี้นะครับ เอามื้อนี้พ่อใหญ่เปียกสิมานำเสนอ การผสมฟักทองแบบมืออาชีพ เขาเฮ็ดจังได ครับ ก่อนอื่นจะต้องศึกษาก่อนครับว่า ไม้เถาอายุสั้นนี่ นะครับพวกแตงพวกแฟงพวกฟักทอง พวกแตงโมหรือ บวบพวกนี้ครับ คือ ดอกเขาสิ บาน ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียนี่เขาสิแยกกันครับ เขาเรียกว่า ดอกบ่สมบูรณ์เพศ นะครับเพราะว่า ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียนี่ มันอยู่คนละดอก นะครับ อาที่นี่ต้องหูจักว่า มันบาน ประมาณ นะครับ มันบานประมาณตีสองตีสามครับ ประมาณนี้ครับตีสองตีสามมันค่อยบาน นะครับ แล้วบานนี่ เฮาสิผสมช่วงใดบานนี่ อันเป็นไปได้นะครับ แค่เขาปลูกฟักทองประมาณตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปนี่ เขาต้องเตือนผสมเกสร ฟักทองนี่ ตั้งแต่ตีสาม หรือตีสี่ครับ ผสมเกสรตั้งแต่ตีสามหรือตีสี่ นะเป็นหยังค่อยตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เด็กปานนั้นมาผสมเกสร อันตื่นสวยครับ นะตื่นสวย เกสร ละอองเกสรตัวผู้ที่มันสมบูรณ์ครับ มันสิล่วงโลนก่อนนะครับ มันสิล่วงโลน นะ มันล่วงโลนไว้อีหลีครับ มันสิเฮ็ดให้เฮานี่แก่ แก่กลีบดอกตัวผู้นี่ หลายๆดอก ในการผสม นะครับเบิ่งตัวอย่างนะครับ อันดับแรกครับเราต้องตื่นตั้งแต่ตี ตีสามหรือตีสี่ครับ ตัดดอกเกสรตัวผู้นี่ครับให้มันเต็มคุเลยเต็มถังเต็มคุ ครับ อ่า อันซ่ากว่านี้เช่นตีห้าหรือหกโมงนี่ ดอกเกสรตัวผู้นี่อ่าอันนี้ผม สมมุติได้ครับนี่ ผมผสมไปแล้วล่ะอันนี้คือดอกเกสรตัวผู้ที่มันเหลือ นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่านี่ครับ หกขนาดหกโมงกว่านี่เกสร ละอองเกสรตัวผู้นี่มันร่วงโลนลงมาหาจีบใบเบิดแล้วครับนี่นี่ นี่ครับทั้งข้างนี่ แล้วก็เหลืออยู่ก้านเกสรตัวผู้นี่ เหลือบ่พอเครื่องได้ครับนี่เหลือบ่พอเครื่อง มันสิเฮ็ดให้เฮาบานนี่ ครับมันสิเฮ็ดให้เฮา อาเด็ด กีบดอกตัวเมียตัวผู้นี่ หลายๆดอก นะในการผสม อันเฮาเตือนตั้งแต่ตี สองโอตีสามกว่าหรือตีสี่นี่ เฮาเด็ดเที่ยเดียวครับ ดอกเกสร กีบดอกกีบดอกเกสรตัวผู้นี่ นะครับดอกเดียวนี่ สิ สามารถผสมกับ ดอก เก เกสรตัวแม่นี่ ได้สามดอกครับ นี่คือดอก ดอกตัวเมียครับนี่นี่ นี่คือดอกตัวผู้นี่ครับอยู่ในถังนี่คือดอกตัวผู้ นะครับ นะ อันเขาตื่นสวย นะครับ ละอองเกสรตัวผู้นี่มันสิร่วงหล่นเหลือเครื่องเดียวนี่ครับนี่ นี่ อันเขาตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี สาม ตีสามกว่าๆหรือตีสี่นี่ ดอก ตัวผู้ดอกดอกดึงนี่ครับมันสิสามารถที่สิผสม ดอกเกสรตัวเมียได้ สามดอกครับนี่ นะครับ แตะ ตรงปลายยอดนี่ครับนี่ ปลายยอดดอกนี่ ปลายยอดเกสรตัวเมียตัวเมียนี่ครับนี่ นี่ ตอนนี้พ่อ ก็ยังเหลือหลายครับเพราะว่าเขาตื่นแต่เช้า ละอองเกสรตัวผู้นี่ อ่ามันยังเต็มอยู่ครับ เขาก็สามารถที่ แกะเที่ยเดียวผสมได้สามดอกครับ นะครับ เอามาดูทางนี้ นี่ครับ อ่า นี่ อันนี้มี การผสมแบบธรรมชาติก็มีครับมีผึ้งมีผึ้งนี่ซอยนะครับ นี่ แต่ได้อีกครับนี่แต่ปลายยอดมันเบาๆนี่ ปลายยอดเกสรตัวเมียนี่ครับได้อีก อ่าเอาเบิ้งอีก นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ครับ ดอกเกสร อ่าดอกตัวผู้ดอกหนึ่งนี่แกะกลีบดอกออกเทียเดียวนี่ครับ ก็สิได้ผสมได้สามดอก แต่ว่าบัดเฮาตื่นสวยบัดนี่ ละอองเกสรตัวผู้นี่ มันสิร่วงหล่นเหลือเครื่องเดียว เมื่อเหลือเครื่องเดียวมันผสมได้แค่ อ่า ดอกเดียวครับ ดอกตัวเมียดอกเดียวเท่านั้นเขาต้องได้แกะ ดอกกลีบดอก ตัวผู้นี่หลายๆดอกครับ นะ หรือ ดอกตัวเมียดอกหนึ่ง ต้องแกะ กลีบ ดอก ตัวผู้ ดอกหนึ่งจังสิครับ อ่าอย่าสับสนนะครับ ก็คือตื่นแต่เช้า เกสรตัวผู้มันท่านได้ร่วงโลน นะครับ เขาก็สิสามารถเด็ดกลีบดอกเกสรตัวผู้ ดอกหนึ่งนี่ ผสมได้ ผสมกับเกสรตัวเมียตัวเมียนี่ได้ สามดอก แต่ว่าตื่นสวยบ้านนี่ ละอองเกสรตัวผู้นี่ดอกตัวผู้นี่ มันเหลือหน่อยเดียวนึงครับมันร่วงหล่น เขาก็ต้อง เด็ดดูๆครับ นะ หนึ่งต่อหนึ่ง ดอกตัวผู้ ดอกหนึ่งก็ต้อง ผสมกับดอกตัวเมียได้ดอกหนึ่งเท่านั้น เอา นี่ครับ ท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ที่สนใจ นำเทคนิค นะ แบบมืออาชีพนำไปใส่ครับ นะ ก็สิคงสิเกิดประโยชน์นะครับ นะมืออาชีพก็ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปแล้วครับฮอด สิบไร่เศร้าไร่พุ่นละ นะครับ เฮ็ดจังไดมันสิทุนเวลาเฮ็ดจังไดมันสิบ่เสียเวลา เฮ็ดจังไดมันสิรวดเร็ว เพราะว่าการผสมเกสรนี่ มันออกหลายดีครับเฮาซ่านี่สิบ่ทันเลยกับอีกแรงแรงงาน เฮาต้องศึกษาเรื่องแรงงานครัวเรือนเฮาว่า เฮาสิปลูกซ้ำนี่ แรงงานเฮาพอบ่ในการผสมเกสรต้องรีบเด้อครับ นะเอาคลิปนี้คือสิเป็นประโยชน์ ต่อผู้สนใจ บ่มากก็น้อยนะครับ เอา ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจเลี้ยงปลูกฟักทอง ขอบคุณครับสวัสดีครับ